สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้ <laughs> มาเป็นสีแปลกๆเด้อพี่น้องอย่าตกใจยายรินเด้อค่ะเด้อที่จริงนะยายรินนั่งอยู่หลังบ้านแล้วเด้อพี่น้องอ่ากำลังอัดคลิปพอดีอ่าเพื่อนบ้านเพิ่นเปิดเพลงพอดีค่ะยายรินก็เลยต้องลุกหนีออกมาเข้ามานั่งอัดคลิปอยู่ในบ้านค่ะค่ะพี่น้องค่ะยายรินมีข่าวดีสิมาบอกพี่บอกน้องค่ะกะก่อนที่สิสิบอกข่าวดีให้พี่ให้น้องรู้นี่กะอ่ายายรินก็อยากขอบบุญขอบคุณหลายๆถึงอ้ายน้องสุผู้สุคนอ่าที่เขามาให้การสนับสนุนให้มาอ่าให้ยายรินได้เรียนรู้แล้วก็อ่าร่วมสู้มานำกันเนาะค่ะเนาะจนจนถึงมื้อนี้ยายรินก็สิขอส่งกำลังใจกลับคืนไปหาอ้ายน้องสุผู้สุคนให้มีความอ่าสุขแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้นะคะอ่าบ่รู้ว่าสิเว้าว่าจั่งใดยายรินก็อยากสิแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกดีๆเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้ครบสี่เดือนเต็มที่ยายรินเฮ็ดช่อง YouTube มาจากความยากลำบากความพยายามต่างๆความอดทนต่างๆการเรียนรู้ทุกอย่างที่ตลอดระยะเวลาสี่เดือนเต็มมื้อนี้เฮ็ดให้ยายรินนั่นได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างแรกที่ยายรินได้ก็คือมิตรภาพพี่น้องพี่น้องที่ที่ที่คุยอยู่กับยายรินซุมื้อนี้พี่น้องที่เข้ามาทักทายเยี่ยมยามถามข่าวทั้งคนเก่าคนใหม่ค่ะยายรินได้มิตรภาพได้กัลยาณมิตรอ่าที่ดีค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆยายรินอยากสิบอกว่าบ่รู้ว่าสิขอบคุณจั่งใดค่ะแล้วก็มีความปลาบปลื้มใจมีความดีใจที่มีโอกาสได้ได้รู้จักอ้ายจักน้องได้เรียนรู้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นครูบาอาจารย์ให้ยายรินได้เรียนรู้เนาะค่ะเนาะอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขอส่งกำลังใจให้อ้ายให้น้องผู้ที่กำลังเฮ็ดบ้านใหม่ๆก็อย่างที่บอกจากคลิปที่ผ่านมานั่นล่ะค่ะว่าอ่าให้สู้ๆนะคะเฮาไปเบิ่งบ้านอื่นเฮาก็นำสิ่งดีๆที่เฮาเห็นจากบ้านหลังนั้นจากช่องนั้นๆเขามีอะไรดีวะเขามีอะไรดีเนาะเฮาเฮาดึงกลับมาหาโตของเฮาอันนี้ยายรินสิขอเว้าไว้ก่อนเด้อยายรินบ่ได้ว่าอ้ายว่าน้องบ่ดีหรือว่าอ่าคลิปใดๆบ่ดีทั้งนั้นแต่ยายรินอยากเอาความรู้สึกตรงนี้มาแบ่งปันเพราะว่ายายรินเฮ็ดจั่งซั้นอีหลีค่ะเวลาเฮาไปเบิ่งอ่าคลิปของผู้อื่นเราดูอะไรแล้วเรารู้สึกชอบเรารู้สึกดูแล้วเรารู้สึกทึ่งรู้สึกปลื้ม ดึงจุดนั้นมาใส่กับของของเฮาค่ะพี่น้อง แล้วเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน คนเฮามันมีผิดพลาด คนเฮาถ้าไม่พลาดเราก็จะไม่มีวันที่เรียนรู้ เราต้องขอบคุณในสิ่งที่เราพลาด บ่ว่าสิเป็นพลาดอีหยังก็แล้วแต่คนเฮามีสิทธิ์ผิดพลาดได้ทุกคนค่ะ สี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งยายลินสิท่องคำนี้ไว้เสมอ ดังนั้นสิ่งที่เราพลาดไป สิ่งที่เรา ไม่ได้ตั้งใจทำเฮาเอามาเป็นสิ่งที่เฮาสิต้องเรียนรู้จากจุดนั้นเฮาเฮาเปลี่ยนแปลงจากจุดที่พลาด เรียนรู้จากสิ่งที่ พลาด ให้มาเป็นบทเรียนแล้วนำมา ปรับปรุงในตัวของเฮาเอง ขอโทษนะคะยายลินบ่ได้สอนผู้ใดค่ะยายลินบ่แม่นครูแล้วยายลินก็บ่มีสิทธิ์ที่สิสอนผู้ใด แต่ยายลินเว้าออกมาจากความรู้สึกเจ้าของที่เจ้าของเรียนรู้จากจุดนี้ค่ะยายลินพลาดหลายอีหลีหลายๆอย่าง เวลาเฮ็ดคลิปวิดีโอต่างๆยายลินลบถิ่มอยู่สองคลิปค่ะ เพราะว่าหนึ่งในนั้น คลิปเก็บกระเทียมป่ายายลินร้องเพลง ซึ่งตอนนั้นยายลินยังบ่ทันได้ศึกษาจาก อาจารย์เสกสรรยายลินดันร้องเพลงยายลินก็เลยต้องลบคลิปถิ่มทั้งทางคลิปนั้นยอดวิวเกือบพันวิวค่ะยายลินบ่เสียดายเราสร้างใหม่ได้เราสร้างตรงนี้ได้ค่ะลบทิ้งไปก่อนที่เฮาสิสิยุ่งยากไปในมือทั้งหน้าแล้วก็คลิปที่ อาอาบน้ำให้พ่อแม่ช่วงสงกรานต์ มันก็บ่ได้มีหยังผิดปกติดอกค่ะแต่ว่าลูกชายยายลินเขาเปิดเพลงอยู่ในบ้านตอนตอนนั้นน่ะมันมีเพลงแทรกเข้ามายายลินก็เลยต้องลบคลิปนั้นถิ่มเพื่อตัดไฟเสียแต่ต้นลมพี่น้องคะการทำคลิปถ้าเฮาอยากให้ผ่านง่ายเนาะค่ะเนาะหนึ่งพยายามหลีกเลี่ยงเสียงเพลงสอง อ่า ถ้าเฮาสามารถ ใส่เพลงหรืออีหยังก็สร้างที่เป็นของของเฮาเองน่ะสิเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนเฮาสิมาถูกตรวจสอบผ่านกฎเนี่ย อืมเฮาต้องมั่นใจว่าว่าวิดีโอของเฮา บ่ได้ลอกเลียนแบบหรือบ่ได้แอบอ้างหรือบ่ได้อิหยังของผู้ใดมาอ่ายายลินถูกตรวจสอบอยู่สองมื้อค่ะอยู่อ่าเว้าประสบการณ์สู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ อ่าอยู่สองมื้อสองมื้อก็ได้รับอ่าอีเมลจากทางอ่าช่องเพิ่นมาว่าแสดงความยินดีด้วยที่ ช่องของเจ้าผ่านการตรวจสอบเบิดทุกอย่างแล้วบัดทีเนี้ยรอไปได้สองสามมื้อยายลินก็ได้รับอีเมลมาบอกในวันที่ยี่สิบสี่ว่าเพิ่นได้ส่งบางสิ่งบางอย่างมาให้ยายลินแล้วอาจสิใช้เวลาประมาณอ่า สองถึงสาม อาทิตย์ ค่ะ มื้อนี้ยายลินได้รับแล้วค่ะ พี่น้องคะ รางวัลของความอดทน รางวัลของความขยันของเรา ได้มาถึงยายลินแล้ว แต่ว่า <laughs> ยายลินสิบ่ทันได้เปิดดอก ยายลินรอลูกสาว อย่าปาก อย่าปาก สิรอใส่ลูก <laughs> ยายลินเฮ็ดบ่เป็นดอก <laughs> ยายลินสิให้ลูกเฮ็ดให้ เพราะว่ายายลินก็บ่ทันได้เปิดซองนี่ว่ามันมีอีหยังอยู่ในหั้นนะคะ เอิ่ม ซองนี่ ถ้าบ่สามารถส่งได้ เขาบอกว่าให้ส่งกลับไปที่ Google Return ที่สำนักงานที่ลอนดอน ยายลินก็เลยบ่รู้ว่า อ่า แผ่นเนี่ย จดหมายตัวเนี่ย มาจากไส มาจากอังกฤษหรือว่ามาจาก อ่า ศูนย์ของช่องของเฮา ที่เฮาหลายๆคน อ่า เปิดช่องเนี่ยนะคะ ยายลินก็บ่ค่อยเข้าใจพอปานใดค่ะ ยายลินก็เลยนี่ล่ะข่าวดีสิมาบอกพี่บอกน้องค่ะ <laughs> กะสิบ่ทันได้เปิดดอก กะสิรอลูกกลับมาบ้านก่อน ลูกว่าแม่วันศุกร์นางสิเมือบ้านนางสิเฮ็ดให้ดอกพะนะ เพราะว่าลูกสัญญาแล้วว่าถ้าจดหมายจาก Google AdSense มานั่นรอนางก่อนเด้อนางสิเฮ็ดให้ เพราะว่ายายลินบ่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษพอเท่าใดค่ะ ถึงสิอ่านออกเขียนได้เข้าใจแน่ แต่ว่าถ้าอีหยังที่มันสำคัญสำคัญยายลินต้องให้ลูกตรวจสอบให้ก่อน เขาเก่งค่ะพี่น้อง อันเลี้ยงลูกมาก็พอได้อาศัยบางสิ่งบางอย่าง ลางเที่ยต้องเบิ่งอารมณ์เขาเด้อพี่น้อง คันเขาอารมณ์ดีเขาก็เฮ็ดให้ คันเขาอารมณ์บ่ดีอย่าสุไปใกล้เขาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เขาสูน <laughs> เขาว่า เรียนรู้ได้แม่ เขาหายข้อเอา ยายลินต้องถอยค่ะ ค่ะ ยายลิน อ่า ขอโทษหลายๆที่นอกเรื่องนิดนึง ค่ะ ยายลินก็ขอส่งกำลังใจให้อ้ายน้องสุผู้สุคน เทิงผู้ที่เฮ็ดบ้านใหม่ก็ดี แล้วอีกอย่างนึงยายลินอยากสิขอฝากไว้นะคะ ขอนิดนึง ถ้าหากว่ายายลินเว้าออกไปเนี่ย มันอาจสิบ่ถูกใจหรืออาจสิบ่ถูกต้อง ยายลินก็ขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคนที่ทำบ้านใหม่ๆนะคะ ยายลินกับใหม่คือกันค่ะ สี่เดือน สี่เดือน สี่เดือนที่ ที่มาได้ตรงจุดนี้ค่ะ ยายลินกับใหม่คือกัน ยายลินบ่ทันได้ว่ายายลินนี่เก่งนะคะ ยายลินยังบ่เก่ง ยายลินยังต้องการเรียนรู้จากอ้ายจากน้องสุผู้สุคนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ การ การที่เราจะทำอย่างไร ถ้าเราเป็นน้องใหม่ ถ้าเราทำบ้านใหม่ๆ เราจะเม้นอย่างไร เพื่อไม่ให้ผิดกฎ เราจะเม้นอย่างไร เพื่อไม่ให้ช่องของเราเองโดนปิด เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคนที่สร้างบ้านใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ เวลาเราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่ก็แล้วแต่ ถ้าเจ้าชอบ เจ้าเบิงเพิ่นให้จบไปเลย เจ้าก็ให้หลังคาเพิ่นไปโลด เจ้าก็ขยันเที่ยวเบิงเพิ่นบางครั้งบ้านหลังใหญ่หลังนั้น หรือว่าบ้านหลังเล็กหลังนั้น อาจจะยังบ่มาหาเจ้าดอกเพิ่นทิ้งเวลาค่ะพี่น้องค่ะพอเพิ่นมาหาเจ้าเพิ่นสิจัดการให้เจ้าเอง แต่เวลาอ่าฝากฝากความปรารถนาดีต่อกันก็บอกว่า สวัสดีค่ะอ่าหนูมาให้กำลังใจนะคะเอ่อหวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ว่าสำนีกับพ่อพี่น้องแล้วบุคคลเหล่านั้นเขาจะรู้โดยอัตโนมัติ แม้ว่าไม่ได้รู้ภายในวันนั้น เชื่อเถอะพี่น้องทุกๆคนจะเช็คคอมเมนต์ตัวเอง อยู่ที่ว่าจะทิ้งจังหวะไปหาเมื่อไหร่สำหรับคนที่สร้างบ้านใหม่บ่ต้องใจร้อนเด้อค่ะเด้อเรื่องหมู่นี้เฮาต้องใจเย็นๆ ค่อยๆไปแล้วหมู่เจ้าสิประสบความสำเร็จ อันนี้ยายลินบ่ได้มาเว้าเพียงเพราะว่าสี่เดือนที่ยายลินเฮ็ดแล้วแล้วยายลินประสบความสำเร็จนะคะ แต่ยายลินเอาประสบการณ์ของยายลินมาเว้าเพราะอะไรเหรอยายลินสังเกตเห็นใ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 นคลิปของยายลินหลายๆ คลิปจะมีน้องใหม่เข้ามาแล้วบอกว่าฝากช่องด้วยนะคะ มันสิบ่ค่อยโอเคปานใดเด้อพี่น้องเด้อค่ะสำหรับผู้ที่สร้างบ้านใหม่ๆ เราต้องเปลี่ยนเฮาต้องเปลี่ยนคำเว้าใหม่เฮาบอกว่าอ่าสวัสดีนะคะ อยู่ดีมีแห้งอ่าอ่าเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะเออหวังว่าจะได้เจอกันอีกหรือว่าเห็นคลิปเจ้าอีกหรือว่าอีหยังประมาณเนี่ยพี่น้องอย่าใส่คำว่าฝากช่องแล้วกลับไปดูแล้วก็อย่าใช้คำว่าให้มาให้กับ ถึงแม้ว่าบุคคลผู้นั้นยังไม่ทันมุงหลังคาให้เรายังไม่ทันปลูกผักปลูกอะไรให้เราก็แล้วแต่เราขยันดูดูบ้านเขาบ่อยๆ เวลาเขาโพสต์ลงเพราะเราเราได้กดติดตามเขาไปแล้ว เจ้าของคลิปน่ะ เขาสิสังเกตเห็นเขาจะเข้าไปดูเองแล้วเขาจะรู้ว่าเราอ่ะไปหาเขาบ่อยครั้งแล้ว เขาสิเปิ้มให้เจ้าโลดค่ะ พี่น้องอย่าไปอย่าไปน้อยอกน้อยใจว่าทำไมเราไปหาเขาแล้วเขายังไม่มาหาเรา คนร้อยคนพันคนพี่น้องต้องใจเย็นๆแล้วสลับไป นี่คือวิธีการของยายลินเด้อค่ะยายลินบ่ได้ไปเที่ยเดียวปืบปาบได้ยายลินสลับไปค่ะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราไปทักทายบ้านหลังใหญ่ที่ที่เขามีบ้านหลังใหญ่แล้วน่ะ พี่น้องสามารถไปทักทายเพิ่นได้ค่ะ ผู้เพิ่นมีบ้านหลังใหญ่แล้ว ต้นไม้ใหญ่เพิ่นบ่ได้หวงใบไม้หรอกค่ะ เพิ่นยินดีที่สิเข้ามาหาน้องนุ่งผู้ที่กำลังสร้างบ้านสร้างสร้างอ่าเฮือนใหม่ๆเพิ่นยินดีค่ะ แล้วก็ยายลินอยากสิกราบขอบคุณหลายๆสำหรับอ่าบ้านหลังใหญ่ๆผู้เพิ่นไปได้ตลอดรอดฟังแล้ว เพิ่นก็เข้ามาให้การสนับสนุนยายลินแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นบ้านหลังเล็กหรือบ้านหลังใหญ่ เราอาศัยซึ่งกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า บ้านหลังใหญ่เพิ่นก็อาศัยบ้านหลังเล็กเด้พี่น้อง บ้านหลังเล็กก็อาศัยบ้านหลังใหญ่และหลังอื่นๆ เพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกันค่ะ สิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเนี้ยคือสิ่งที่เราจะแบ่งปันกัน ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งคว้าได้คว้าเอา ถึงแม้นว่ายายลินสิประสบความสำเร็จ ตรงจุดนี้แล้วยายลินก็บ่ทิ้งผู้ใดดอกค่ะยายลินสิพยายาม ดึงพยายาม ส่วนซอยอ้ายน้องสุผู้สุคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่น้องยายลินสิฝากไว้ทิ้งท้ายนิดนึง ต่อให้ใครทั้งหลายในโลกใบนี้ช่วยเราก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องช่วยเหลือตัวเอง ไม่ว่ากรณีใด ๆ ทั้งสิ้นบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ด YouTube ก็ดีบ่ว่าสิเป็นการใช้ชีวิตก็ดีบ่ว่าสิเป็นกรณีใด ๆก็ช่าง เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเสมอๆ เพราะว่าการหวังพึ่งพาคนอื่นช่วยเรา เราหวังได้เพียงแค่ครั้งแค่คราว แต่การที่เราพึ่งพาตัวเองได้คือสิ่งที่ถาวรค่ะพี่น้องอย่าลืมสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะแง่คิดง่ายๆนะคะ ค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามาเยี่ยมมาซองมาเบิงอย่าลืมขออวยพรให้สุผู้สุคนโชคดีมีไส้ประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้ หากคนใดที่ท้อแท้ มาเดินไปกับยายลิน เราจะมาสู้ไปด้วยกัน เราจะสร้างสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ ค่ะยายลินลาไปแล้วคลิปนี้มีมาฝากยายลินขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ บาย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ